สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาดูวิธีแยกเนื้อตาลออกมาทำขนม เคล็ดลับทำให้เนื้อตาลไม่เปรี้ยวไม่ขม พร้อมบอกวิธีเก็บรักษาให้ได้นาน ไปดูกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกก่อนที่จะนำลูกตาลมาทำก็ให้นำลูกตาลไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนค่ะ พอล้างลูกตาลเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็จะนำลูกตาลมาแกะเปลือกด้านบนออกค่ะ ส่วนลูกตาลที่เรานำมาทำวันนี้เราก็จะใช้เป็นลูกตาลที่สุกงอมค่ะ ส่วนลูกตาลของใครที่ยังไม่สุกงอม แนะนำให้นำไปบ่มก่อนนะ ไว้สัก สองสาม วัน เพื่อให้ลูกตาลได้สุกงอมค่ะ พอลูกตาลสุกงอมดีแล้ว จากนั้นก็ให้นำมาแกะเปลือกปอกเปลือกออกให้หมดเลยค่ะ ในขั้นตอนการปอกเปลือกตาล ใครจะใช้เป็นมือลอกออกก็ได้นะ แต่เราจะใช้เป็นมีดค่ะ จะได้สะดวกง่ายต่อการปอกเปลือกตาล แต่การที่เราใช้มีดจะสะดวกและง่ายกว่าการแกะลอกเปลือกค่ะ เพราะเราใช้มีดปอกเปลือกตาล จะสังเกตว่าจะไม่มีเศษดำๆของเปลือกตาลติดอยู่นะ แต่ถ้าเราใช้มือลอก ตัวเปลือกตาลจะติดอยู่เยอะค่ะ ส่วนทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนนะ ก็ให้ปอกได้ตามความถนัดของตัวเองเลยค่ะ และตอนนี้เราก็ได้ปอกเปลือกตาลเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำลูกตาลที่ปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยมาล้างทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบค่ะ พอล้างลูกตาลสะอาดเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็จะนำลูกตาลมาแกะ แล้วก็ดึงที่เป็นเส้นใยสีดำออกให้หมดเลยค่ะ เส้นใยสีดำแบบนี้จะทำให้ตัวเนื้อตาลของเรามีรสที่ขมนะ ดังนั้นเราควรที่จะดึงออกให้หมดเลยค่ะ และตอนนี้เราก็ได้ดึงเส้นใยสีดำออกหมดแล้ว จากนั้นเราก็จะนำลูกใหม่มาทำแบบนี้ต่อไปจนกว่าลูกตาลของเราจะหมดค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้แกะเอาเส้นใยสีดำของลูกตาลออกหมดครบทุกลูกแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำน้ำเปล่าจำนวนสองลิตรมายีลูกตาล ทำแบบนี้เพื่อเป็นการล่อให้เนื้อตาลหลุดออกมาค่ะ ส่วนจำนวนน้ำสองลิตรเราก็จะทยอยใส่แบบนี้นะ เราจะไม่ใส่ลงไปทีเดียวค่ะ พอใส่น้ำลงไปเสร็จแล้วจากนั้นก็ให้ยีลูกตาลได้เลย ทำแบบนี้จะช่วยทำให้เนื้อลูกตาลของเราหลุดออกมาง่ายค่ะ พอใช้มือยีมาได้สักพัก จะสังเกตว่าเนื้อลูกตาลก็เริ่มที่จะหลุดออกมาแล้วค่ะ แต่ยังไม่หลุดออกมาดี ในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้ทัพพีในการขูดนะ การใช้ทัพพีขูดแบบนี้จะช่วยทำให้เนื้อตาลของเราหลุดออกมาง่าย แล้วก็เยอะทำให้ประหยัดเวลาค่ะ หรือในขั้นตอนนี้ใครถนัดแบบไหนก็สามารถทำแบบนั้นได้เลยนะ ในขั้นตอนที่เราใช้ทัพพีขูดนะ จะสังเกตว่าเนื้อลูกตาลหลุดออกมาเยอะเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้ขูดไปเรื่อยๆ จนกว่าเนื้อตาลจะหลุดออกมาหมดค่ะ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะทำให้เสร็จค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ขูดเอาเนื้อตาลออกมาหมดแล้วนะ จากนั้นเราก็จะเทน้ำที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ยีต่อไปอีกเล็กน้อย เพื่อให้เนื้อตาลที่ติดอยู่ได้หลุดออกมาให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำเม็ดลูกตาลขึ้นมาก่อนค่ะ แล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ในขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งทิ้งนะ เพราะเราจะนำมาล้างรอบที่สองอยู่ค่ะ ต่อไปเราก็จะนำตาลลูกใหม่นะคะ ลงไปยีต่อ แล้วก็ให้เราทำเหมือนเดิมนะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เรายีเล็กน้อย จากนั้นก็ให้นำทัพพีมาขูดค่ะ จะได้ช่วยทำให้เนื้อตาลหลุดออกมาง่าย หรือในขั้นตอนนี้ใครจะใช้เป็นอุปกรณ์อย่างอื่นก็ได้ค่ะ ให้เราทำตามความถนัดของตัวเองเลย ตอนนี้เราก็ได้ยี หรือแยกเนื้อตาลออกครบทั้งสามลูกแล้วนะคะ โดยการใช้น้ำสองลิตรค่ะ จากนั้นเราก็จะนำเม็ดตาลที่เราเก็บไว้ในรอบแรกนะ มาล้างน้ำที่สองค่ะ ส่วนน้ำที่สองที่เราจะนำมาล้างเม็ดลูกตาล เราก็จะใช้อยู่ที่หนึ่งลิตรค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะนำเม็ดลูกตาลลงไปล้างทีละเม็ดค่ะ แล้วก็ขยี้เอาเนื้อตาลให้หลุดออกมาอีกนะ ในขั้นตอนนี้เนื้อตาลอาจจะติดอยู่ค่ะ เราก็จะล้างออกให้หมดเลย พอล้างเสร็จในรอบนี้เราก็จะนำเม็ดตาลไปทิ้งเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำเม็ดตาลนะคะ ลงไปล้างต่อ จนกว่าเม็ดตาลจะหมดค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะล้างจนกว่าจะหมด เดี๋ยวพอหมดแล้วค่อยมาดูกันค่ะ พอล้างเม็ดตาลเสร็จรอบสองแล้ว เราก็จะนำมาเทผสมกับน้ำรอบแรกเลยค่ะ พอเทผสมกันเสร็จแล้วเราก็จะนำมากรองด้วยกระชอนตาถี่แบบนี้หนึ่งรอบค่ะ การที่นำมากรองด้วยกระชอนตาถี่แบบนี้ จะช่วยทำให้เราได้เนื้อตาลที่เนียนละเอียดและสวยค่ะ ต่อไปก็ให้เราคนเพื่อให้ส่วนที่เป็นเนื้อตาลได้หลุดลงไปนะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราใช้ไม้พายกดค่ะ เพื่อให้ตัวเนื้อตาลได้หลุดลงไปง่ายๆ พอใช้ไม้พายกดมาได้สักพัก เนื้อลูกตาลก็ได้หลุดลงไปหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะเหลือเฉพาะเส้นใยลูกตาล ในขั้นตอนนี้เราก็จะนำไปทิ้งเลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะสังเกตด้านล่างของกระชอนตาถี่ เราก็จะนำไม้พายปาดลงให้หมดเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้กรองเนื้อตาลเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปเทใส่ผ้าขาวบางกันเลย ต่อไปก็ให้เตรียมชามกะละมัง จากนั้นก็นำผ้าขาวบางพับสองชั้นค่ะ มารองไว้แบบนี้ พับสองชั้นนะ ผ้าขาวบางจะได้มีความหนาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำตาลที่เรายีไว้นะ มาเทใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ พอเทลงไปหมดแล้วจากนั้นก็ให้เรารวบผ้าขาวบางขึ้นมาค่ะ รวบผ้าขาวบางขึ้นมาเสร็จก็ให้นำหนังยางมารัดเพื่อกันตัวผ้าขาวบางหลุดค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำเชือกฟางมาผูกแล้วก็นำไปห้อยไว้ข้ามคืนเลยค่ะในขั้นตอนนี้เราจะห้อยไว้เพื่อให้ส่วนที่เป็นน้ำของตาลหยดออกให้หมดค่ะเราก็จะห้อยไว้ข้ามคืนเลยนะเพื่อให้ส่วนที่เป็นน้ำขมของตาลได้หลุดออกมาให้หมดค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะหากระมังมารองไว้ด้วยนะเพื่อกันตัวน้ำกระเด็นใส่บ้านค่ะแต่ถ้าใครห้อยไว้ข้างนอกก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะห้อยตาลไว้แบบนี้ทั้งคืนเพื่อให้น้ำส่วนที่ขมได้หลุดออกมาหมดพอพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้ก็เช้าแล้วค่ะเราก็ได้ผูกห้อยตาลไว้แบบนี้ทั้งคืนลักษณะที่ได้ตอนเช้าก็จะประมาณนี้เลยนะจากนั้นเราก็จะแก้มัดเพื่อไปนำตาลออกจากผ้าขาวบางค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธียีเอาเนื้อตาลหรือแยกเอาเนื้อตาลมาไว้ทำขนมนะคะก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราก็จะนำเนื้อตาลออกไปพักไว้ในภาชนะก่อนค่ะ พอนำเนื้อตาลออกมาใส่ภาชนะเสร็จแล้วจากนั้นเราก็จะนำเนื้อตาลมาผสมกับเกลือค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราคนผสมให้เข้ากันดีเลยในขั้นตอนนี้เราจะใช้เกลือใส่ทีหลังแบบนี้นะเพื่อทำให้เนื้อตาลของเราไม่มีรสเปรี้ยวค่ะ สูตรนี้เราทำกินหลายรอบแล้วนะจะได้ผลดีกว่าตอนที่เราใส่เกลือลงไปผสมตอนที่มีน้ำค่ะเพราะส่วนที่เป็นเกลือจะมีความเจือจางนะก็ให้เรานำมาผสมตอนนี้จะดีกว่าค่ะหรือใครจะนำไปผสมตอนที่มีน้ำก็ได้เอาตามความชอบความถนัดของตัวเองเลยค่ะ แต่ของเราจะนำมาผสมแบบนี้เพราะจะทำให้เนื้อตาลของเรามีรสที่ไม่ขมและไม่เปรี้ยวค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คนจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะลักษณะเนื้อตาลที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย ต่อไปเราก็จะมาบอกวิธีการเก็บรักษาเนื้อตาลให้ได้นานค่ะ ในขั้นตอนการเก็บรักษาเนื้อตาลเราก็จะนำเนื้อตาลมาตักใส่กล่องพลาสติกแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เกลี่ยหน้าเนื้อตาลให้เนียนแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้นำถุงร้อนเราใช้ถุงร้อนห้าคูณแปดนิ้วนะนำมาวางทับหน้าตาลแบบนี้เราจะใช้ถุงร้อนนะคะในการวางทับหน้าเนื้อตาลแบบนี้เพื่อกันตัวน้ำหยดใส่เนื้อตาลค่ะ เสร็จแล้วก็ให้รีดหรือว่าไล่อากาศออกให้หมดเลยนะในขั้นตอนนี้ใครจะใส่ถุงก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำฝามาปิดไว้แบบนี้แล้วก็นำไปแช่ไว้ในช่องฟิตค่ะ ก็จะสามารถเก็บไว้ได้นานหนึ่งปีโดยที่สีไม่เปลี่ยนเลยค่ะ แต่ถ้าใครเก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา ก็จะสามารถเก็บไว้ได้นาน หนึ่งถึงสาม เดือน และลักษณะของสีก็จะเปลี่ยนเล็กน้อยค่ะ โอเคนะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ